ตัวเต็มวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสาม กับการต่อสู้สุดกำลังนะครับของทางด้านฝั่งของลูฟี่โซโลเอยที่ปะทะนะครับกับทางด้านสี่จักรพรรดิทางด้านของบิ๊กมัมแล้วก็ไคโด สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นตัวเต็มของ One Piece นะครับตอนที่ หนึ่งพันสาม นะครับซึ่งจะเป็นตอนนะครับที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็มันมากๆเลยเพราะว่าจะมีความครบรสแบบสุดๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทำไปนะครับก็จะมีเพียงแค่ข้อความที่ได้มาเท่านั้นแต่ว่าในตอนนี้นะครับผมก็เห็นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความเอ่ยนะครับหรือว่าฉากการต่อสู้ต่างๆที่เป็นรูปภาพนะครับวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอนะครับเชิงรีวิวอธิบายด้วยหากใครนะครับไม่อยากจะโดน spoil เลยนะครับก็ปิดคลิปนี้ไปแต่หากใครนะครับรับได้นะครับก็เตรียมรับชมได้เลยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยโดยจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ในตอนนี้นะครับทางด้านของลูฟี่เรานะครับใช้เกียร์สี่ในการต่อกรกับทางด้านไคโดแล้วก็ใช้ท่าใหม่นะครับอย่างท่าคองแกสลิงซึ่งจะเป็นการควบรวมกันนะครับกับฮาคิเกราะขั้นสูงสูงของเขาที่ฝึกมาและสิ่งสำคัญนะครับที่พวกเราได้เห็นเลยก็คือลูฟี่ของเรานั้นสามารถกระหน่ำการโจมตีใส่ไคโดได้เพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้นเลยเล่นเอาทุกคนนะครับถึงกับตกใจเลยแหละครับที่ลูฟี่นั้นสามารถต่อกรกับไคโดได้ขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ใครสังเกตดีๆนะครับในตอนนี้จะเห็นว่าลูฟี่ของเรานั้นที่กระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่ทางด้านของไคโดแต่ลูฟี่ของเรานะครับก็เหนื่อยใช่เล่นเลยแหละครับหอบแฮกๆเลยนะครับตลอดการต่อสู้กับไคโดแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ทุกคนนั้นถึงกับตกใจนะครับกับการโจมตีของทางด้านลูฟี่เพราะลูฟี่นั้นสามารถต่อยให้ไคโดนั้นลงไปนอนกองกับพื้นได้คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับที่คนคนหนึ่งนั้นจะสามารถสร้างอาการบาดเจ็บให้ไคโดได้ขนาดนี้ก็เล่นเอาพี่ไคโดของเรานะครับก็อักเลือดไปเลยล่ะกับการโจมตีครั้งนี้แต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้ว่าลูฟี่ของเรานั้นจะตีบวกนะครับพลังการโจมตีขึ้นมาแบบมหาศาลแต่มันก็เปลืองนะครับร่างกายของเขามากๆเลยเพราะการที่เขานั้นใช้ฮาคิขั้นสูงสูงใช้แบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับคือใช้แบบไม่หยุดแบบนี้นะครับทำให้ร่างกายของเขาไม่สามารถแบกรับภาระนะครับในการใช้ฮาคิได้ขนาดนี้จึงทำให้ลูฟี่ของเรานะครับค่อยๆตัวแฟบลงนะครับจากการที่เขาเหนื่อยล้าจากการโจมตีแบบขั้นสูงสุดซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับเพราะก่อนหน้านี้ลูฟี่ของเราก็เคยเป็นแบบนี้เคยตอนนั้นนะครับเขาใช้ฮาคิธรรมดาในการโจมตีศัตรูนะครับก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายตัวเองเหมือนกันแต่หนนี้นะครับลูฟี่ใช้ขั้นที่มันสูงไปกว่านะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรกับการที่เขานั้นนะครับจะต้องมีเวลาในการพักฟื้นร่างกายตัวเองเพื่อให้นะครับสามารถกลับมาใช้เกียร์สี่ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งพี่คิดของเรานะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็ออกแนวอิจฉานิดนึงนะฮะแล้วก็ออกแนวแบบว่าบ่นๆแหละครับว่าท่าของลูฟี่นั้นน่ะเป็นท่าที่มาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าหากแบบว่าใช้ได้ผลจริงๆมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดี และเมื่อสถานการณ์ย่ำแย่นะครับทางด้านบิ๊กมัมก็เลยแว้งกัดในทันทีนะครับคือไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโจรสลัดนั้นนะครับมันไม่มีหรอกใครนะครับเข้าออกแบบสวยงามนะครับก็คือใครสามารถมีโอกาสในการชนะได้ก็ใช้จังหวะนั้นแหละในการชนะทางด้านบิ๊กมัมนะครับจึงทำการจะโจมตีใส่ทางด้านลูฟี่ในทันทีแต่ทางด้านโซโลเดอะแบกของเรานะครับทำการแบกลูฟี่หนีนะครับการโจมตีของบิ๊กมัมได้ทันเวลานะครับก็คือแบบโคตรจะหวุดหวิดเลยล่ะไม่อย่างนั้นนะครับทางด้านของลูฟี่เรานะครับก็คงกลายเป็นปุ๋ยนะครับให้ทางด้านบิ๊กมัมนั้นโจมตีไปแล้วซึ่งทางด้านคิดนะครับเห็นโอกาสแบบดีสุดๆเลยจึงรีบเรียกคิลเลอร์นะครับในการรีบไปโจมตีไคโดนะครับที่ลงไปนอนแตตุ๋ยในตอนนี้โดยทั้งสองคนนะครับพยายามจะเข้าไปโจมตีทางด้านของไคโดแต่ทางด้านไคโดนะครับลุกขึ้นมานะครับจากอาการบาดเจ็บได้ทันเวลาพอดีส่วนทางด้านลอนะครับทำการสกัดกั้นนะครับทางด้านบิ๊กมัมเอาไว้นะครับด้วยท่าเคาน์เตอร์ช็อคของเขานะครับเพื่อไม่ให้บิ๊กมัมนั้นสามารถไปช่วยเหลือไคโดได้และไคโดนะครับก็แสดงแสงยานุภาพของเขาในทันทีโดยการที่เขานะครับสร้างเป็นคลื่นทอร์นาโดขึ้นมารอบตัวเองเลยก็เป็นอะไรนะครับที่มันอลังการงานช้างมากๆเลยล่ะที่ไคโดทำอยู่เล่นเอาทุกคนในตอนนี้นะครับกระจัดกระจายนะครับจากการโจมตีของทางด้านไคโดทางด้านโซโลนะครับที่ทำการแบกหรืออุ้มลูฟี่เอาไว้นะครับก็อุ้มไม่อยู่แล้วล่ะตัวของลูฟี่ในตอนนี้นะครับก็ปลิวกระเด็นไปจึงทำให้ทางด้านของลูฟี่นั้นนะครับที่ปลิวกระเด็นไปตามสายลมนะครับก็ถูกทางด้านไคโดนั้นนะครับคาบไปแดกได้นะครับแบบโคตรจะอนาถเลยล่ะและถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับพระเอกตัวจริงกระทิงแดงของเราอย่างทางด้านโซโลนะครับเมื่อเห็นกัปตันของตัวเองนั้นนะครับกำลังถูกคาบไปแดกนะครับจึงทำการใช้ท่าของตัวเองในทันทีโดยการใช้วิชาสามดาบของเขานะครับในการสร้างเป็นพายุในการโจมตีใส่ไคโดนะครับซึ่งไคโดเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าฮาคิที่ออกมาจากทางด้านของโซโลนั้นเป็นฮาคินะครับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนและการโจมตีครั้งเดียวนะครับของทางด้านโซโลสามารถสร้างอาการบาดเจ็บให้กับทางด้านไคโดได้เลือดของไคโดนะครับกระอักออกมาจากปากเลยนะครับและทันใดนั้นเองร่างของลูฟี่ก็ค่อยๆกระเด็นออกมาจากปากของไคโดนะครับไม่ได้เป็นอาหารนะครับมื้อดึกของไคโดก็ถือได้ว่าโชคดีเลยล่ะที่มีทางด้านของพระเอกตัวจริงขี้หมาแห้งของเราอย่างทางด้านโซโลในการช่วยเหลือเอาไว้ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านของไคโดรู้ได้ทันทีเลยครับว่าดาบที่ทางด้านของโซโลถืออยู่นั้นน่ะเป็นดาบของโคซุกิโอเด้งและทางด้านของไคโดรู้สึกจะมีความพึงพอใจนะครับจึงทำการทดสอบนะครับทางด้านเหล่า สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาอีกหนึ่งครั้งโดยการที่เขานั้นนะครับทำการคำรามออกมาจนเกิดเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่นะครับเป็นการโจมตีที่มันแบบโคตรจะอลังการซึ่งหากใครงงนะครับมันก็จะคล้ายๆกับการโจมตีนะครับที่ทำการโจมตีและกี้คูแขนขาดไปนั่นแหละแต่การโจมตีครั้งนี้นะครับเป็นการโจมตีรอบทิศทางเลยนะครับจึงทำให้ยากแก่การหลบมากๆเลยแต่ถึงยังไงก็ตามทีนะครับ skill เหล่าพวกพระเอกนะครับยังไงก็หลบได้โดยทุกคนนั้นนะครับก็สามารถรอดพ้นนะครับจากการโจมตีไคโดได้ก็เป็นการโชว์ช็อตเท่ๆนะครับ skill แต่ละคนในการหลบหลีกการต่อสู้ของศัตรูเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางด้านของ ซี พี ศูนย์ นะครับซึ่งหากใครไม่รู้ว่า ซี พี ศูนย์ นั่นคือใครนะครับ ซี พี ศูนย์ นั่นก็คือเป็นคนของฝั่งรัฐบาลนั่นแหละครับแต่ว่า ซี พี ศูนย์ นั้นนะครับก็จะเหมือนเป็นองค์กรมืดองค์กรหนึ่งในการช่วยเหลือนะครับหรือว่าทำงานต่างๆซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ซี พี ศูนย์ นั้นถูกเชิญมานะครับโดยเจ้าโชกุนโอโรจิแต่ผลปรากฏว่านะครับเจ้าโชกุนโอโรจินั้นดันเดี้ยงไปเสียก่อนนะครับถูกทางด้านไคโดทำการหักหลัง จึงทำให้นะครับทางด้าน ซี พี ศูนย์ ก็รู้สึกเซ็งเล็กน้อยเลยครับเป็นเพราะว่าไม่ได้มางานเลี้ยงนี่จากการที่ว่าที่นี่จะกลายเป็นงานเลี้ยงนะครับกลายเป็นการเปิดศึกสงครามกันเกิดขึ้นโดยเป็นการปะทะกันระหว่างยุคสมัยใหม่ที่ปะทะกับสี่จักรพรรดินะครับเหล่า ซี พี ศูนย์ นั้นก็ออกการเซ็งนิดนึงแล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์เลยครับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับมีกำลังรบเท่าไหร่กันแล้วนะครับซึ่งดูจากการสูญเสียนะครับหากดูเป็นตัวเลขแล้วแล้วก็นะครับทางด้านฝั่งของซามูไรนั้นอาจจะดูได้เปรียบนะครับแต่ด้วยจำนวนคนที่มีแล้วแล้วก็ซามูไรนั้นนะครับก็ยังห่างนะครับกับทางด้านพรรคพวกของไคโดค่อนข้างหลายเท่าเลยซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าอาจารย์โอดานั้นพยายามจะรวบรัดการต่อสู้ครั้งนี้นะครับให้มันมากกว่าเดิมนะครับคือก่อนหน้านี้หากมีการต่อสู้กันหลายๆคู่เราก็มักจะได้เห็นนะครับว่าการต่อสู้ของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างแต่อาจารย์โอดานั้นนะครับก็แค่ตัดภาพรวมนะครับว่าแต่ละคนในตอนนี้กำลังต่อกรกับใครกันอยู่บ้างนะครับซึ่งแต่ละคนที่ต่อกรนะครับก็เป็นตัวเป้งๆนะครับในการต่อสู้ทั้งนั้นเลยซึ่งก็เป็นการจบตอนนี้ไปนะครับซึ่งก็จะเป็นสถานการณ์นะครับที่มันดูย่ำแย่แบบสุดไปกว่าเดิมเนื่องจากว่านะครับไม่ว่าจะเป็นคิดลูฟี่แล้วก็ลอทั้งสามคนนั้นนะครับก็อยู่ในสภาพที่มันสะบักสะบอมมากๆเลยแตกต่างกับทางด้านของไคโดแล้วก็บิ๊กมัมแบบสุดๆเลยแหละครับเนื่องจากว่าไคโดในตอนนี้ได้กลายร่างนะครับเป็นร่างไฮบริดของเขานะครับซึ่งร่างไฮบริดนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งร่างที่มันทรงพลังสุดๆเลยเนื่องจากว่านะครับทางด้านความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็จะมีความสมดุลนะครับทางด้านการโจมตีด้วยเช่นกันจึงเป็นร่างนะครับที่เหมาะสมแก่การโจมตีศัตรูแบบสุดๆเลยและไคโดในตอนนี้นะครับก็กลายร่างเป็นร่างนี้แล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของไคโดกับบิ๊กมัมทั้งสองคนก็ดูทีท่าจะสะใจมากๆเลยแหละครับกับการที่พวกเขานั้นกำลังจะเอาจริงในการต่อสู้ครั้งนี้แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการรีวิวตอนที่ หนึ่งพันสาม นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ผมบอกแล้วแหละครับว่าเป็นตอนที่มันแบบสุดๆเลยเนื่องจากว่าจะมีความครบรสนะครับการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายก็น่าจะถูกใจนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับและอย่าลืมและกันกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับในวันพรุ่งนี้เราคงจะได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นสำคัญเกี่ยวกับวันพีนะครับอย่าพลาดเลยล่ะสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ